ที่ผมจะมาพูดก็คือเรื่องกระเทียมครับกับกลิ่นมันอันน่าอึ้งหลายคนสงสัยบ้านนี่มาพูดอะไรกระเทียมนะครับเข้าเรื่องก็คือว่าส่วนตัวโดยส่วนตัวของผมเนี่ยเป็นคนที่เกลียดมากกับกลิ่นกระเทียมที่ติด เวลาผมนั่งดูทีวีตอนไหนเนี่ยป้าผมนะครับทำกับข้าวอยู่หลังบ้านทำข้าวหลังบ้านผมนั่งดูทีวีกำลังเพลินๆไปกดปักปักไป แกจะเดินมาพร้อมกับตะกร้ากระเทียมมาเดินมาปักแตกปักแตกมาถึงวาง อ่ะแกะกระเทียมให้หน่อยเอาละมันอะไรที่ผมยิ่งไม่อยากเจอแล้วมันยังมาเจออีกเหมือนนั่งแกะครับ หลายๆต่อไปมาอีกละปุ๊บอ่ะแกะกระเทียมให้หน่อยผมก็แกะเอ๊ะไม่ได้ไม่ได้ไอ้บ้านี่มันทำไมนักหนากับกระเทียมเนี่ยมันยังไง ผมก็เลยสงสัยทำไมอาหารทุกมื้อมันต้องมีกระเทียมกระเทียมตลอด ผมก็เลยไป ค้นหาไม่ได้แล้วต้องไปค้นหาแล้วกระเทียมเนี่ยมันเป็นยังไงนักหนาเนี่ย ผมก็ไปค้นพบนะครับชื่อทางวิทยาศาสตร์ครับก็อย่างที่เห็นนะครับเราจะไม่พูดเรื่องชื่อท้องถิ่นเนาะชื่อท้องถิ่นเนี่ย ภาคกลางก็เรียกกระเทียมภาคเหนือก็เรียกหอมเทียม หรือว่า อีสานหอมขาวภาคใต้ก็หอมเทียมเช่นกันนะครับมันบอกว่าสำหรับประวัติความเป็นมาเนี่ยโอ้แม่เจ้าครับ ความเป็นมาของกระเทียมนี่ 6,000 ปีครับคุณผู้ชม 6,000 ปีครับ 6,000 ปีนี่จากอียิปต์โบราณอียิปต์โบราณเนี่ยสมัยฟาโรห์ครับเขาเอาทองคำเนี่ย90 ตันที่เอาไปแลกกับกระเทียมมาครับ เพราะว่าเขาคลั่งไคล้ในกลิ่นกระเทียมมากเขากินกระเทียมเป็นชีวิตจิตใจเลยครับและอีกอย่างไม่พอก็คือการทำมัมมี่ครับเขาจะเอากระเทียมเนี่ยครับยัดเข้าไปในศพเพื่อที่จะ ไม่ให้ศพเน่าครับ ครับสำหรับ สาระสำคัญนะครับหรือว่าสารสำคัญเนี่ยที่ค้นพบก็คือมันจะมีของมันก็คือว่า มีน้ำกรดไขมันโปรตีนคาร์โบไฮเดรตเนี่ยกระเทียมนี่ถือว่าเป็นสมุนไพรที่ เป็นยังไงครับสมุนไพรที่แบบว่ามหัศจรรย์เลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าสิ่งที่ค้นพบของมันเนี่ยมันเยอะมากนะครับก็คือน้ำตาลวิตามินบีเนี่ยเกือบทุกชนิดนะครับรวมไปถึงวิตามินซีเขาบอกว่าความเข้มข้นของน้ำมันกระเทียมเนี่ยเพียง 0.001% เนี่ยสามารถฆ่าเชื้ออหิวาหรือว่าไทฟอยด์ได้อหิวานี่เมื่อก่อนคนไทยเราเป็นกันบ้างเนี่ยอหิวาตกาโรคอะไรนะครับ ครับสำหรับสรรพคุณทางยานะครับมันก็จะเป็นยาฆ่าเชื้อราเนี่ย แบคทีเรียหรือว่า ยีสต์ทุกชนิดนะครับใครที่เป็นกากเกลื้อนหรือว่าอะไรเนี่ยเขาก็จะเอากระเทียมไปคลุกๆทาหรือว่าผู้หญิงเนี่ยที่เป็นเกี่ยวกับพวกตกขาวหรือว่าอะไรนะครับมีเชื้อราบริเวณจุดซ่อนเร้นอะไรเนี่ยเขาก็กินกระเทียมกันนี่มันก็ดีอย่างนึงนะครับลดความดันโลหิตสูง ลดไขมันและคอเลสเตอรอลรักษาไอโกนโรคไอโกนเพื่อนผมเป็นคนหนึ่งครับโอ้โหเป็นอะไรน่ารำคาญมากก่อนมันจะโกนนะครับก่อนมันจะโกนมันจะแบบทำเสียง แล้วมันก็โกนแบบโอ้ปีโกปีโกปีโอ้โหโคตรบ้าผมรำคาญที่หาย แล้วก็ แก้หืดหอบครับแก้หืดหอบหลอดลมอะไรประมาณนี้ครับขับพยาธิต่างๆนะครับขับพยาธิต่างๆแก้ปวดเมื่อยต่อต้านเนื้องอกและที่สำคัญนะครับผมคุณชายทุกคนนะครับเสริมพลังครับเสริมพลังเนี่ยครับสุดยอดมาก นะครับมันยังมีหลายหลายตัวที่บอกว่าคุณเป็นอะไรโรคกระเพาะเหรอครับโรคกระเพาะกระเทียมก็รักษาได้เป็นแล้วครับแผลสดแผลหนองเอากระเทียมทุบเลยครับทุบทุบทุบเอาไปทาตก2 วันหายเชื่อผม ต่อครับสำหรับถ้ากินกระเทียมอยู่ประจำเนี่ย มันจะเป็นยังไงถ้ากินกระเทียมอยู่ประจำเนี่ยจะทำให้ผิวหนังสะอาด เขาบอกว่าอันเนี้ยพระเจ้าอองลีที่4ของราชวงศ์ฝรั่งเศสเนี่ยเขากินกระเทียมครับกิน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 อยู่ตลอดเวลาใครที่เป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสเนี่ยต้องส่งกระเทียมไปให้ส่งกระเทียมไปให้พระเจ้าอองลีเนี่ย เจ้าอองลีกินเนี่ย เขามีคนเล่าสืบต่อกันมาใช่ไหมว่า ราชเลขาที่อยู่ในวังเนี่ยถ้าอยู่ใกล้ระหว่างพระเจ้าองลี49เนี่ยถือว่าล้มวัวล้มควายได้เป็นตัวครับกลิ่นปากหรือว่ากลิ่นไอ จากการหายใจของท่านนี่จะแรงมากแต่ท่านเนี่ยจะทำท่านนี่จะมีพระสิริโฉมที่งดงามนะครับเพราะว่าการกินกระเทียมเนี่ย จะทำให้ผิวพรรณเนี่ยเปล่งปลั่งแล้วก็หน้าตาดีแล้วสังเกตจากรวมไปถึงอิตาลีแถวอิตาลีฝรั่งเศสพวกโรมพวกอะไรนะครับพวกเนี้ยโรมันพวกเนี้ยเขาจะหน้าตาดีนะครับหน้าตาก็จะดีมากเพราะเหตุผลเพราะว่าอาหารทุกมื้อเขาจะมีกระเทียมไม่ว่าจะเป็นขนมปังกระเทียม อะไรก็จะไออะไร
อะไรก็จะ
ต่างๆนานานะครับมันก็เป็นกระเทียมนั่นเลยกระเทียมเนี่ยช่วยลดความดันโลหิตสูง นะครับความดันโลหิตสูงแล้วยังไม่พอนะครับป้องกันหลอดเลือดหรือว่าหลอดเลือดที่แข็งตัวเขาจะไปขับสารพิษไม่ว่าจะเป็นสารตะกั่วสารพิษต่างๆในเส้นเลือดนะครับ เขาจะไปขับหมดเลย ถ้าเลือดดีใช่ไหมครับเลือดนี้ถือว่าเป็นส่วนหล่อเลี้ยงทุกส่วนร่างกายนะครับถ้าเลือดดีปุ๊บทุกส่วนก็ต้องดีไม่ว่าจะเป็นสมองก็ดีสมองเนี่ยจะไม่มีเนื้องอกสมองโค้งสมองฝ่อยังไม่มีนะครับ ผิวพรรณจะเปล่งปลั่งหน้าตาสวยงามนะครับผมก็เพิ่งรู้ว่ากระเทียมนี่มันสุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็ดูต่อไปดิเนี่ยครับ พอตัวนี้นะครับมันเรากินกระเทียมไหมครับแกะกระเทียมกินหรือว่ายังไงเนี่ยแล้วจะทำไงให้กลิ่นมันหาย กลิ่นเนี่ยมันทำไงมันติดมือนานมากผมเป็นสิ่งที่ผมรำคาญและผมไม่ชอบใช่ไหม มันมีวิธีอยู่ดังมีวิธีอยู่2อย่างด้วยกันก็คือเอาเกลือครับเกลือถูไปเลยครับถูมือถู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  ถูจากนั้นก็ไปล้างน้ำสะอาดหายครับหายเพราะว่า กระเทียมเนี่ยมันจะมีกำมะถันครับไอตัวกำมะถันนี่แหละที่มัน ถือว่าเป็นทำให้เรา เหม็นหรือว่าไม่ชอบกลิ่นของมันฉุนแต่ตัวกำมะถันนี่ถือว่ามีประโยชน์นะครับมีประโยชน์มากที่สุดนะครับมากที่สุดของตัวกระเทียมที่จะไปรัก เป็นตัวยารักษาเป็นทำยาปฏิชีวนะหรือว่าชีวภาพบำบัดนั่นเองที่วงการแพทย์เขาก็นำมาใช้ก็คือเอากระเทียมมารักษายา รักษาแทนยา เคมีบำบัดนะครับต่อไปก็คือยาสีฟันยาสีฟันทาบนแปรงสีฟันเก่าๆเลยครับแล้วก็ขัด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 หายเช่นกันครับสองตัวที่ผมลองมาแล้วครับว่าหายชัวร์ นะครับ แต่นี้พอผมได้อ่านนะผมได้อ่านเกี่ยวกับเรื่องนี้ศึกษาว่าโอ้กระเทียมที่ถูกเกลียดหน้าเกลียดหางมันเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่นี้ผมก็เลยหาซื้อครับหาซื้อไอ้ที่ผลิตภัณฑ์ที่มันเป็นแคปซูลนะครับแคปซูลที่เขาสกัดมาเป็นกระเทียมสกัดจากกระเทียมบริสุทธิ์นะครับมาผมเอามากินครับตอนนี้ผมพยายามที่จะหาผลิตภัณฑ์ดีๆมา ที่จะเอาตัวนี้มากินหลายคนไม่ชอบครับไม่ชอบกระเทียมก็กินที่เป็นแคปซูลไม่ได้คุณผู้หญิงนะครับที่ต้องการที่จะสวยมากกว่านี้นะครับหรือว่าสวยอยู่แล้วอยากสวยอีกก็คือกินกระเทียมนะครับมันเป็นธรรมชาติบำบัดนะครับคนเราจะต้องบำบัดจากภายในมาก่อนครับถึงจะเปล่งออกจากภายนอกเห็นไหมครับครับสำหรับผมก็ขอจบการรายงานเพียงนี้ครับ